แขกรับเชิญในรายการฟันธงคืนนี้นะครับพูดคุยกับคุณจุฬาสุขมานพนะครับผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรนะครับกระทรวงคมนาคมพูดถึงเรื่องของโครงการพรบร่างพรบเงินกู้2ล้านล้านบาทที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในระหว่าง 19 ถึง 20 กันยายนนี้สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับจริงๆแล้วโครงการนี้หรือว่าร่างพรบฉบับนี้เราก็คุยกันมาหลายครั้งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการใช้เงินไปในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งแต่ว่าประเด็นก็มีคำถามตามมาตลอดระยะเวลานะครับความคุ้มค่าในการลงทุนได้มีการศึกษาไปแล้วยังนะครับเรื่องของผลกระทบในแง่ของสิ่งแวดล้อมสุขภาพต่างๆโดยเฉพาะประเด็นในเรื่องของความคุ้มค่าในการลงทุนย้ำอีกทีครับว่ามันได้ศึกษาอย่างชัดเจนออกมาแล้วอย่างว่ามันคุ้มแน่ๆหรือว่ามันจะเสี่ยงต่อเรื่องของวินัยทางการคลังอย่างที่หลายคนกังวลหรือเปล่า
ครับในตัวกฎหมายเนี่ยครับเราต้องเข้าใจในเชิงหลักการก่อนว่ากฎหมายเนี่ยเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจกระทรวงการคลังเนี่ยกู้เงิน
ครับ
เอามาใช้ทำโครงสร้างพื้นฐานนะครับ
ครับ
ในสาระของกฎหมายเนี่ยวัตถุประสงค์ไม่เพียงบอกว่ามีเงินมารอ นะครับมีเงินมารอให้กระทรวงคมนาคมเนี่ยทำโครงการ
ครับ
ซึ่งเรามีการแบ่งกลุ่มโครงการออกแบ่งออกเป็นโครงการใหญ่ๆรวมกันแล้วประมาณ53โครงการ
อืม
นะครับซึ่งใน53โครงการเนี่ยโดยเนื่องจากสภาพของกฎหมายเนี่ยมีการบอกว่ากระทรวงคลังสามารถจะกู้เงินมาทำโครงการพวกนี้ได้
ครับ ครับ
ในกฎหมายจะมีการเขียนบอกนะครับว่าในการจะทำโครงการจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีการผ่านขั้นตอนการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก่อน
อืม
ว่าโครงการนั้นทำได้ประเด็นที่1นะครับ
ครับ
ส่วนประเด็นที่2คือถ้าเห็นชอบแล้วก็ให้กู้เงินเพราะงั้นในการ approve ต่อไปเนี่ยจริงๆในกระบวนการตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยจะต้องมีอีกชั้นหนึ่งนะครับก็คือต้องเห็นชอบโครงการก่อนแต่การที่จะเห็นชอบโครงการได้เนี่ยจะต้องเป็นอย่างที่คุณจอมถามก็คือว่ากระบวนการของโครงการภาครัฐในทุกโครงการนะครับ
อืม ครับ ครับ อือฮึ
ในโครงการ53โครงการที่ผมว่าเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษก็คือว่าเราต้องทำตามกระบวนการของกฎหมาย
ครับ
ทั้งหมดนะครับคือต้องมีการศึกษาความเป็นไปได้ทั้งทางเศรษฐกิจทางวิศวกรรมทางเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม
ครับอะไรที่กฎหมายกำหนดไว้จะต้องทำโครงการอะไรประเภทไหนอย่างเช่น
ก็
กรณีโครงการเกี่ยวกับท่าเรือ
ครับ
ก็ต้องมีการ ทำเรียกว่า EHIA คือเรื่องสุขภาพอนามัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโครงการท่าเรืออย่างเช่นที่ต้องไปทำที่ทางใต้อย่างชุมพรสงขลาหรือที่สตูลเนี่ยต้องผ่านกระบวนการนี้หมด
อืมครับ ครับ อืม
งั้นในตรงนี้เองเนี่ยครับโครงการโดยส่วนใหญ่ที่บรรจุอยู่ใน ตัวร่างพรบเนี่ยก็มีการทำกระบวนการนะครับก็มีโครงการน้อยมากนะครับจริงๆแล้วจาก53เนี่ยมี7โครงการเท่านั้นที่ต้องไปเริ่มการศึกษาในอนาคตนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งก็ผ่าน
อืม
EIA ไปหมดแล้ว
ครับ
ส่วนหนึ่งก็กำลังรอผ่าน EIA อยู่
อืม
บางส่วนก็กำลังศึกษาความเหมาะสมอยู่อย่างเช่นรถไฟความเร็วสูงเนี่ยอยู่ในระหว่างการศึกษา
อืม ครับครับ อย่าง7โครงการที่กำลังศึกษาผลกระทบในอนาคตเหรอฮะหรือยังไงเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ฮะคือใน7 โครงการเนี่ยคือโครงการที่ยังไม่ได้เริ่มศึกษามีแต่ในระบบในกรอบและแผนแม่บทนะครับคือในร่างกระบวนการอย่างจริงๆแล้วโครงการพวกนี้คือโครงการรถไฟรางคู่
ศึกษา อะฮะ อืม อ๋อ
ไปภาคใต้เนี่ย 7 โครงการเนี่ย
7 โครงการอ๋อครับ
คือแต่ในโครงการทั้งหมดเนี่ยมีการบรรจุในระดับแผนแม่บทว่าเราต้องทำรถไฟไปถึงปะดังเบซาเลย
ครับ
แต่ในขั้นตอนเนี่ยเราจะต้องมีการออกแบบเป็นลายเส้นทางว่า
อืม
จากช่วงนี้ไปถึงช่วงนี้เนี่ยต้องมีการออกแบบต้องไปทำ EIA
อา
พวกนี้ฮะเท่านั้นฮะมีโครงการประมาณ7โครงการนี้เท่านั้นฮะที่ยังไม่ได้เริ่มกระบวนการแต่ที่เหลือโครงการใหญ่ๆที่มีการ
ครับ
ท้วงติงกันเยอะเนี่ยประเด็นพวกนี้เนี่ยได้มีการกระบวนการ
อือฮึ
ไป
อืม
แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เริ่มจากศูนย์
ครับ ครับอย่างกระบวนการในการศึกษาผลกระทบเนี่ยภาคประชาชนเองที่อาจจะได้รับผลกระทบจากโครงการต่างๆที่ว่ามาเนี่ยจะมีส่วนร่วมตั้งแต่ตอนนี้ไหมครับหรือว่าต้องรออะไรก่อนถึงจะได้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการที่จะพิจารณาว่าเขาจะเกิดผลกระทบอย่างไรหรือเขาจะต้องได้รับความเสียหายอย่างไร
คือกระบวนการพวกนี้ฮะมีกฎหมายกำหนดว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ
อ๋อ
มี checklist ที่จะต้องไปทำนะครับอย่างการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างกรณีที่มีการคุยกันเยอะอย่างรถไฟความเร็วสูงเนี่ย
ครับ ครับ
มีการเข้าไปจริงๆแล้วในสายกรุงเทพพิษณุโลกเนี่ยกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยที่ทางสำนักงานผมดูแลอยู่เนี่ย
ครับ
จริงๆกระบวนการเกี่ยวกับมีส่วนร่วมเนี่ยเสร็จแล้วนะฮะ
อืม
ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการเตรียมรวบรวมทำเหมือนกับว่าทำ ระดับสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะส่งไปที่สผ.ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้กระบวนการพวกนี้ประชาชนเนี่ยมีส่วนรู้มีส่วนรู้เห็นนะครับมีการรับฟังความเห็นซึ่งจริงๆแล้วเราลงไปถึง
ครับ อืม อือฮึ
ในพื้นที่ในที่รถไฟผ่านเนี่ยมีการคุยเป็นถึงขนาดนั้นครับ
ครับ อืมครับอย่างโครงการทั้งหมดที่ 80% ก็จะเป็นเรื่องของรถไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่จะมีการดำเนินการทีนี้ในแต่ละโครงการของรถไฟตอนนี้ก็คือแผนทุกอย่างก็อยู่ระหว่าง ศึกษาผลกระทบอะไรทุกอย่างก็จะเรียกว่าพร้อมที่จะดำเนินการได้แล้ว
ครับก็จะมีชุดโครงการซึ่งอย่างเช่นกฎหมายผ่านเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้เลยเนี่ย
อ๋อ
นะครับก็มีอยู่อย่างเช่นในเราคิดว่ากฎหมายจะมีผลจริงๆแล้วอาจจะเป็นต้นปีหน้านะครับ
ครับ
เราก็มีการคาดการณ์ในเชิงว่าในปี57เนี่ยจะใช้เงินถ้ากฎหมายผ่านก็ใช้ประมาณแสนกว่าล้านเศษๆ
อืม ครับ
นะครับเราก็จะมีการทยอยปีถัดไปก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับปีที่จะใช้เงินเยอะหน่อยก็คือประมาณปี60ครับ
อืม ก็คือว่า7ปีในระยะของการใช้เงินทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับครับทีนี้เรื่องของการใช้เงินซึ่งแน่นอนอาจจะต้องเป็นประเด็นจะเรียกว่าในสภาที่จะมีการพิจารณากันใน19 20เนี่ยก็จะถูกตั้งคำถามถึงเรื่องของความโปร่งใสในการใช้จ่ายงบประมาณนี้ค่อนข้างมากเพราะว่ามันเป็นวิธีการของการใช้จ่ายวิธีการนอกงบประมาณ อันนี้เนี่ยมีกระบวนการในการป้องกันอย่างไรครับที่จะไม่ให้เกิดการ ทุจริตหรือว่าความโปร่งใสในการใช้จ่ายงบประมาณ
ครับ คือในตัวเงินกู้เนี่ยฮะ ที่มาของเงินเนี่ยจะแตกต่างกันก็คือว่าที่มาของเงินของงบประมาณก็คือจะมีพรบงบประมาณ
อืม
เงินพรบร่างพรบที่เราจะเข้าสภาเนี่ยเป็นที่มาของเงินที่จะใช้ทำโครงการมาจากเงินกู้
ครับ ครับ
นะครับแต่หลังจากที่ มีการอนุมัติโครงการแล้วเนี่ยโครงการดำเนินการทั้งหมดเป็นไปตามปัจจุบัน
คำว่าปัจจุบันคือ
ทุกอย่าง ก็คือที่มีอยู่ในปัจจุบันเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นหมด
อ๋อ
ไม่มีอะไรพิเศษเลย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่ากระบวนการอย่างเช่นในการจัดซื้อจัดจ้างกระบวนการความโปร่งใสต้องผ่านอะไร
ครับ อืม
อย่างเช่นปัจจุบันอย่างเช่นในการจ้างทำงานเนี่ยก็ต้องมีการทำแสดงอะไรกับปปชเนี่ยพวกนี้ก็จะมีเหมือนปกติหมดเลยกฎหมายไม่ได้มีการ
ครับ อืม
ไม่ต้องปฏิบัติตามนั้นเลยครับในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นในลักษณะนี้ก็คือว่าถ้าเราเชื่อมั่นกว่าในระบบปัจจุบันนะครับว่า
ครับ อา ครับ อืม
มันมีความโปร่งใสพอสมควรที่สามารถจะตรวจสอบได้พรบนี้ร่างพรบนี้ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่าง
ครับ ครับ
ไม่มีเวฟอะไรเลยครับ
แต่ทีนี้ในเรื่องของการกลไกการตรวจสอบที่เป็นผลที่ชัดเจนที่สุดก็คือการตรวจสอบในกลไกของสภาใช่ไหมครับทีนี้ไอ้งบประมาณนอกงบประมาณแบบนี้เนี่ย
ครับ
กลไกของสภาตรวจสอบได้ในแค่ไหนอย่างไร
ก็ในกฎหมายก็มีการกำหนดกระบวนการนะครับว่าหลังจากที่เริ่มกระบวนการทำโครงการไปแล้วเนี่ยก็จะต้องมีรายงานให้สภาทราบทุกปี
ครับ แค่รายงานให้ทราบ
รายงานให้ทราบนะครับเราลักษณะ
แต่ว่าไม่สามารถที่จะท้วงติงโยกงบประมาณบอกแค่นี้พอแล้วแค่นี้ไม่ควรจะมีอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่อยู่ในอำนาจที่สภาจะทำได้
ใน ก็ฮะเพราะว่าในกฎหมายเนี่ยครับ ในกฎหมายมีการบอกอยู่แล้วครับว่าในโครงการที่อยู่ในแผนงานเดียวกันอย่างเช่นรถไฟทางคู่เนี่ย
อืม ครับ
เอาไปทำอื่นไม่ได้
อืม
ทำได้เฉพาะในแผนงานที่เกี่ยวกับรถไฟทางคู่
แล้วก็จำนวนเงินก็ต้องเป็นแค่นี้
เราก็จะมีการเขียนบอกว่าเต็มที่เนี่ยวงเงินเนี่ยเท่าไหร่
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นในลักษณะที่มีการเกรงกันว่าจะเอาไปใช้ทำอื่นอย่างเช่นเงินที่รถไฟเนี่ยเอาจะไปทำถนนได้ไหม
ครับ อืม อืม
คำตอบคือไม่ได้
อืม
เพราะว่ามีการเขียนระบุไว้นะครับว่าในแต่ละยุทธศาสตร์ในแต่ละแผนงานจะทำอะไรครับ
ครับ ครับ ซึ่งแสดงว่าเงิน2ล้านล้านเนี่ยในกลไกของการตรวจสอบทางการเมืองที่เป็นระบบสภาเนี่ยก็ไม่ได้ตรวจสอบในเชิงของการที่ว่าจะต้องตัดงบลงเท่าไหร่หรือจะต้องไปใช้อะไรต่างๆอันนี้ไม่ทำไม่ได้แต่ตรวจสอบว่าได้ใช้อะไรไปบ้างแล้วนี่ก็แค่แจ้งให้ทราบแค่นั้นเองใช่ไหมฮะ
ครับเพราะจริงๆแล้วในแง่ของการกระบวนการปัจจุบันนะครับในเรื่องของงบประมาณเนี่ยก็คล้ายๆแบบนั้นนะครับคือในงบประมาณเนี่ยก็มีการเตรียมมามีการบอกโครงการมาว่าจะใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีแต่ละปีเนี่ยจะทำอะไร
อืม ครับ อืม อือฮึ
นะครับแต่ในลักษณะนี้เนี่ยที่สภาดูแลอยู่ปัจจุบันเนี่ยคือดูว่าจะปรับลดตัดหรือไม่แต่จะถามว่าจะห้ามทำโครงการอะไรหรือไม่
อืม อืมอืม
ตัดออกไปเลยเนี่ยจะทำไม่ได้
อืมครับ
ครับ
ทางพรรคฝ่ายค้านเองหรือทางกลุ่มที่อาจจะยังคงไม่เห็นด้วยกับร่างพรบตัวนี้ก็บอกว่านี่ก็เท่ากับเป็นการเขียนเช็คเปล่าให้กับรัฐบาลในการที่จะเอาเงินออกมาแล้วก็จะใส่ตัวเงินเท่าไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้จะเป็นในลักษณะนั้นได้ไหมฮะหรือ
ก็ เท่าที่ผมอ่านกฎหมายไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ
ครับ
เพราะว่าเรามีการกำหนดในเชิงว่าจะใช้เงินทำอะไรได้บ้าง
อืม
เราก็จะมีการกำหนดในลักษณะที่เขียนชัดๆนะครับว่าอย่างเช่นใช้รถทำรถไฟความเร็วสูงเนี่ยในเส้นไหน
อืม ครับ
ทางคู่ในเส้นไหน
อืม
แล้วก็จะมีการในที่สุดแล้วมีการขมวดปมไปด้วยนะครับว่าในเรื่องนั้นเนี่ยใช้เงินเต็มที่ได้เท่าไหร่
อื
นะครับแล้วก็มีการเขียนในตัวกฎหมายเองเลยว่าไม่สามารถจะเอาไปทำในแผนงานอื่นที่ไม่ใช่ตามที่ระบุไว้
ครับ อืมอืม
ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ อย่างกลไกของภาคประชาชนเองจะมีส่วนเข้าไปตรวจสอบเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีกฎหมายกำหนดนะฮะแต่ว่ามันมีช่องทางไหมครับที่จะเห็นว่าการเข้าไปตรวจสอบเช่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันที่กำลังรณรงค์กันอยู่เนี่ยจะเข้าไปตรวจสอบ2 ล้านล้านเนี่ยได้ในกระบวนการไหน
ก็ฮะเพราะว่า ในเชิงนโยบายครับทางรัฐมนตรีทางกระทรวงเองเนี่ยเราก็อยากจะให้มี เอกชนมีสิทธิ์เข้ามาดูนะครับในกระบวนการอย่างเช่นอาจจะเข้ามาคอมเมนต์ TOR ตั้งแต่แรกในกระบวนการ
อืม
ที่เกี่ยวกับเรื่องการดูแลโครงการเขาก็สามารถจะเข้ามาได้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีการคุยกัน
ครับ ตอนนี้ทำไว้แล้วว่าจะต้องมีเข้ามาใช่ไหม
ฮะก็มีการเข้ามาตั้งแต่ตอนเริ่มกระบวนการนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม
มันจะเริ่มตั้งแต่การสมมติทำ TOR ในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเขาก็จะเข้ามาดูได้ว่า
ครับ
TOR นี้จะเปิดหรือเอื้อประโยชน์ให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะมีกระบวนการ
อืม อืมครับ อย่างในตัวของท่านผอเองคิดว่าการใช้เงินกู้ที่มันเป็นนอกงบประมาณประจำปีแบบนี้เนี่ยในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานหรือลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมันดีกว่าการใช้งบประมาณประจำปีหรือการให้อยู่ในเงินงบประมาณยังไงมันจะดีกว่ายังไงหรือมันจะผลดีผลเสียได้วิเคราะห์ยังไงฮะ
คือเอางี้ก่อนแล้วกันนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราเกิดมาในสมมติอย่างชีวิตผมตอนนี้ผมอายุ 48 เนี่ย
ครับ
ผมมั่นใจว่าใน 48 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเรามีการกู้เงินมาตลอด
อืม
นะครับไม่มีปีไหนเลยที่เราไม่ได้มีกู้เงิน
ครับ
แล้วเราก็ใช้หนี้มาตลอดนะครับแต่ประเด็นในกฎหมายตัวนี้มีตัวพิเศษตรงที่ว่าเรารวมโครงการมาให้เห็นเพื่อให้เป็นชุดโครงการว่าใน
อืม
7 ปีเนี่ยเราจะกู้เงินเพื่อไปทำอะไรบ้าง เพื่อให้เห็นตั้งแต่แรกว่าถ้ากู้วันนี้
อืม
อนุมัติการกู้เงินในกรอบ 7 ปีนี้
ครับ
7 ปีข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะครับและสิ่งที่กู้ที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้วิธีกู้เป็นรายโครงการ
หลายโครงการ
นะครับอย่างเช่นเราก็กู้ในลักษณะโอเคเราทำกู้ทำรถไฟฟ้า
อืม
ครับเส้นนี้
อันนี้คือที่ผ่านมาหรือ
แต่ตอน เป็นรายอย่างเช่นที่ผ่านมาฮะ
ที่ผ่านมา
รายเราเส้นต่อไปกู้ทำ
รถไฟฟ้า
สายสีน้ำเงินที่เป็นรถใต้ดินอยู่ในปัจจุบัน
อา ครับ ทีละ
แต่สายสีน้ำเงินเนี่ยเราคิดว่าต่อไปจะมีสายอื่นเนี่ยเข้ามาป้อนให้
อา
นะครับเพราะฉะนั้นในลักษณะนี้ถ้าเราโครงการทำอื่นทำไม่ได้เนี่ยที่เราคาดไว้ตั้งแต่แรกก็จะไม่มา
อืม
หรือในกรณีอย่าง ปัญหาคลาสสิกที่มีคอมเมนต์เยอะนะครับอย่างเช่นสร้างท่าเรือไว้
อืม
รถไฟไม่เห็นมีเลยถนนไม่เห็นมีเลย
อืมอ๋อครับ
นะครับเนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจากว่า
คือ การที่จะทำทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ยมันสร้างปัญหาว่าสุดท้ายมันไม่เชื่อมต่อกัน
ถูกครับ
มันไม่ประสานกันไม่เป็นบูรณาการระบบเดียวกันนี่คือปัญหาของการ
ครับ ครับ ใช่ครับ การทำเป็นชิ้นเป็นชิ้น
ใช้มาทีละโครงการเป็นชิ้นๆอาครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นในจริงๆแล้วในแง่ของเงิน ในพรบเนี่ยเราใช้วิธีเป็นเชิงพื้นที่นะครับ
ครับ
เรามีการระบุเลยว่าเราจะทำตรงนี้เป็นพิเศษ
อือฮึ
ในตรงนี้ประกอบด้วยชุดโครงการอะไรบ้างนั่นหมายความเราบอกว่าเราจะเริ่มทำโครงการนี้เราจะให้เสร็จในเวลานี้
ใน
แต่เพราะว่าถ้าเสร็จพร้อมกันเราสามารถจะใช้ประโยชน์เต็มประสิทธิภาพทั้งท่าเรือทั้งถนนทั้งรถไฟ
สร้างเป็นเครือข่ายที่ค่อนข้างจะเป็นระบบ
ใช่ครับเพราะตรงนี้มันเป็นวิธีการเดียวที่เราสามารถจะบริหารเงิน ให้โครงการสำเร็จและเกิดประสิทธิภาพสำเร็จผล
จึงต้องเอาออกมานอกงบประมาณ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราใช้ฝากใช้วิธีเป็นปกติแล้วเนี่ยเหมือนกับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นมัน
มันก็บางทีเราไม่สามารถมั่นใจได้ว่างบประมาณนี้จะได้ทุกปี
อ๋อเพราะว่า
หมายความว่าบางครั้งเนี่ยโดย
สภาอาจจะบอกว่าปีนี้เงินน้อยก็อาจจะไม่ให้
อาจเก็บไว้ก่อนลักษณะนี้ครับเพราะงั้นอย่างหลายท่านคงเคยได้ยินอย่างรถไฟทางคู่เนี่ย
อ๋อครับ ครับ
มีการอนุมัติเนี่ยมาตั้งแต่ปี 52 53 แล้ว
อือฮึ
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในการ
อ๋อ
จัดสรรเม็ดเงินเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นหลักษณะนี้มันอาจจะมีประเด็นอะไรที่ดูเหมือนว่ามีความสำคัญกว่ารถไฟ
อืม อืมครับ
ก็มาแซงเพราะฉะนั้นเราก็เดี๋ยวเราก็รอไปก่อน
อาครับ ครับอย่างคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็เสนอแนะบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยรัฐบาลก็น่าจะทำให้ในลักษณะของการที่จะใช้เงินในระบบกฎหมายก็คืองบประมาณ เป็นประจำปีแล้วก็ดึงเอาเอกชนมาร่วมลงทุนในแต่ละโครงการอะไรไปเนี่ยนะครับซึ่งก็จะทำให้เกิดการรักษาวินัยทางการคลังอะไรต่างๆได้ด้วยซึ่งถ้าทำระบบนั้นเนี่ยมันจะคล่องตัวมันจะดีหรือไม่ดีอย่างไร
ในโครงการส่วนใหญ่ที่เราดูนะครับ
ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
จะเป็นฮะก็คือถ้าเราดูว่าถ้าโครงการไหนสามารถบางส่วนเนี่ยตัดให้เอกชนมาทำได้เนี่ยเราจะไม่กู้ในส่วนที่ให้เอกชนสามารถทำได้มาเราจะกู้เฉพาะโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้อย่างเช่นสมมติเรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าตอนนี้เราตั้งเงินทั้งโครงการนะครับทั้งโครงการรวมถึงเอาตัวรถ
ครับ
เราพร้อมที่จะวิ่งเลย
ครับ
นะครับแต่สมมติว่าในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถจะดูแล้วในโครงการออกมาว่าเอกชนสามารถจะร่วมโดยเอารถมาเดินได้ช่วงนี้เราก็ไม่ใช้เงินกู้
อืมอืมครับครับประเด็นเรื่องของความคุ้มค่าเพราะว่าโครงการที่ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลแบบนี้เนี่ย
นะครับ
ความคุ้มค่าที่จะเกิดขึ้นในแต่ละโครงการอันนี้เราได้มีการวิเคราะห์กันออกมาเป็นรูปธรรมแล้วใช่ไหมครับว่าลงทุนไปตอนนี้มันจะคุ้มค่าเท่าไหร่ เม็ดเงินหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจมันจะเติบโตเป็นเท่าไหร่อันนี้มีตัวเลขที่สามารถยืนยันได้แล้วใช่ไหม
ฮะ ครับเพราะว่าในโครงการเกินครึ่งนะฮะจะเป็นโครงการซึ่งผ่านกระบวนการศึกษาความเป็นไปได้
อา
ความเหมาะสม
ครับ
แล้วยังไงบ้างแล้วก็โครงการสักประมาณสัก 30% เนี่ยผ่าน EIA เรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
รอใช้เงินดำเนินโครงการ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในการใช้เงินเนี่ยเราอยากจะให้มันเกิดเป็นแบบนี้เราก็จับมาใส่ไว้ในโครงการนี้หมดครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยถามว่าโครงการนี้มั่นใจไหมว่าจะมีความเป็นไปได้ในทางเศรษฐกิจหรือในทางการเงินที่ทำได้เนี่ยคำตอบเรามั่นใจครับเพราะว่า
อือฮึ อืม ครับ
อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรกครับว่าถ้าโครงการเนี่ยไม่เป็นไปตามกระบวนการที่รัฐจะมีมาตรฐานนะครับในการอนุมัติโครงการว่าถ้าไม่ผ่านเกณฑ์นี้ทำไม่ได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็คือว่าถ้าไม่ได้ผ่านก็ไม่ได้ทำ
อืม
ครับ
ครับได้มีการมีแผนรองรับไหมครับถ้าหากว่าร่างพรบฉบับนี้ผ่านวาระ2 3ไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการนำไปสู่การให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าจะเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา169อะไรหรือเปล่าอย่างไร แล้วถ้าเกิดมีกรณีแบบนี้ขึ้นมาจะทำไงฮะ
ก็ต้องกลับไปเหมือนเดิมครับถ้าสมมติว่าในที่สุดแล้วมีคำพิพากษาศาลว่า
ครับ อือฮึ
กฎหมายขัดรัฐธรรมนูญไม่สามารถเอามาใช้ได้เราก็ต้องกลับไปใช้วิธีเดิมๆก็คือกู้เป็นรายโครงการหรือตั้งงบประมาณมาทำนะครับแต่ที่เราเสียดายก็คือว่า
อืม อืม อืม
ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัก20 ปีมาก่อนที่เรามีปัญหานี้จะไม่ได้แก้
อื
แต่อย่างน้อยนะครับก็ประชาชนในทั่วประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้ว่าสิ่งที่ประเทศควรทำเนี่ย
ม อือฮึ
คือโครงการประเภทไหนยังไง
อืมจากการที่ลงไป ทำประชาพิจารณ์หรือพูดคุยกับประชาชนที่โครงการพวกนี้ผ่านเนี่ยส่วนใหญ่มีเสียงคัดค้านไหมครับ
ที่ผมไปเองยังไม่เจอ
ครับ อืม
เสียงคัดค้านเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนเข้าใจว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งในเชิงเศรษฐกิจในเชิงสังคมเนี่ยได้
อือฮึ อืม
ส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาแต่ปัญหาที่มีอยู่บ้างนะครับก็คือจะส่วนที่คนที่ได้รับผลกระทบจากการเวนคืนเนี่ย
อืม
จะมีการคอมเมนต์ในลักษณะหนึ่งไม่เห็นด้วยแต่ถ้าบอกว่าถ้าจำเป็นต้องทำจริงๆก็การชดเชยในลักษณะเยียวยาเขาเนี่ยขอให้
อืม ครับ
เป็นไปตามความยุติธรรมให้เป็นไปตามราคาตลาดหน่อย
อืม ครับปัญหาเรื่องของการหาแหล่งเงินกู้นะครับหมายถึงว่าพอได้เงินมาแล้วแหล่งเงินที่ต้องไปกู้ไปคืนอะไรต่างๆเนี่ยในอนาคตนี้ก็มีการวางแผนไว้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่า ระยะเวลาในการกู้เงินก็50ปีหมายถึงว่าการคืนเงินผ่อนชำระใน50ปีอันนี้ก็มีการวางแผนไว้ด้วยอย่างไร
ผ่อนชำระ ก็มีการวางแผนนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราคนที่วางแผนเนี่ยจะเป็นสำนักงานผ่านหนี้สาธารณะนะครับ
อ๋อ
คือในช่วงแรกเนี่ยมีการบอกว่าใน10 ปีแรกเนี่ยเรายังไม่ใช้เงินต้นเราจะผ่อนดอกเบี้ยอย่างเดียว
ครับ
เราจะใช้ในปีที่11จนถึงปี50เนี่ยในจำนวนนี้ทั้งหมดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้มาเนี่ยคือ
อืม
เราเชื่อว่าตัวโครงการเหล่านี้จะไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
อือฮึ
และสิ่งที่ได้มาจากภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรต่างๆที่ได้จากการที่เศรษฐกิจโตจากโครงการเหล่านี้สามารถจะมาใช้
อืม อือฮึ
ชำระหนี้เงินกู้ได้เพราะในที่สุดแล้วชำระหนี้เงินกู้โดยส่วนใหญ่เราก็กำหนดว่าจะตั้งงบประมาณรายปีมาชำระนะครับ
อืม ครับจะถึง50ปีไหมครับถ้าหากว่าเศรษฐกิจดีตามที่เราคาดหวังไว้เนี่ย
ครับก็อันนั้นเป็นธรรมชาตินะครับถ้าเราเห็นว่าในจังหวะไหนเราสามารถจะ
ครับ ผ่อนได้เร็วโปะได้
ได้เร็วเราก็เอามาใส่ได้นะครับเพราะว่าเป็นการปลดภาระหนี้ได้เร็วขึ้น
อืมแต่ถ้าเกิด อืม
เพราะว่าในจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเพดานหนี้สาธารณะที่คุณจอมได้เกริ่นตอนแรกแล้วฮะเพราะในหนี้สาธารณะถ้าสมมติว่าเราปลดหนี้ได้เร็วมันก็จะ
ครับ เออครับ
มีช่องให้เราหายใจว่าถ้าเกิดจะต้องมีการกู้ เพื่อเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งในอนาคตก็สามารถจะดำเนินได้การได้โดยไม่ติดเพดานหนี้สาธารณะครับ
อืม อืม ครับ ครับคิดว่าเสียงคัดค้านจะ เยอะไหมครับ หรือว่าส่วนใหญ่น่าจะสนับสนุน
ถ้าเราเชื่อว่าเราสามารถจะเห็นต่างกันได้มีความสามารถจะถกกันได้ว่าทำไมถึงทำหรือทำเพื่ออะไรเนี่ยอันนั้นก็ผมคิดว่าความเห็นต่างไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ
ครับครับเอาละครับขอบคุณมากครับที่ร่วมรายการขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมคุณจุฬาสุขมานพผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ